โอ้ยฟิลเตอร์ไม่ติด
ฮะ
สวัสดีครับ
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 ครับ
สายตาเธอมองที่ไรก็ใจสั่น
ของขวัญวาเลนไทน์ครับ นี่กล่องใหญ่ไหม
หนักมาก
ก็กล่องใหญ่อุ้ยกล่องสวยกล่องสวยเข้ากันเลยชอบไหม
เฮ้ยพี่ไปซื้อที่ไหนมาเนี่ย
แกะ ไม่บอก
เอ้า
แกะเลยเร็วมันมีสองตัว
โอ้โหตัวใหญ่มากแป๊บนึงนะ
ต้องลุ้นก่อนว่าได้
เอ้า
ว่าได้ secret หรือเปล่า
ขยับได้ไหม
ไปเคลียร์กันเคลียร์กันไหนโชว์กล่องก่อนโชว์กล่องก่อนใครยังไม่เห็นกล่องเลยน่ารักไปแกะเลย
ใครเพื่อนแกถามกันบ้าง
ให้ผมให้สิของขวัญของขวัญใช่
ให้จริงเหรอ แพงไหม
ไม่แพงสบายมากไม่บอก
เท่าไหร่ เท่าไหร่
ไม่บอกเร็วแกะเร็ว
แกยังไงก่อน
นี่ไงอุ้ยมีที่จับด้วยไม่รู้ว่าแกะไง
นี่เหรอ มีที่จับด้วยอ่ะ
มีเก๋ไหม
มีกระเป๋าเลยอ่ะ
จริงๆหรือแกล้งไม่รู้
อ๋อนี่ไงมันแกะตรงนี้
ลอดมามันโคตรจะชัด
อ๋อแล้วมัน
เริ่มเลย
แกะยังไงอ่ะตั้งนี้ได้ไหมเอาโทรศัพท์ลงก่อน
เทียบน้ำให้
โอ้โห
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอย่าดูการ์ดเหรอ
อะไรตกอ่ะ
การ์ดปะอย่าดู
เอ้า ไม่เอา
หลับตาก่อนหลับตาเก็บหลับตาเก็บ
เฮ้มันไปข้างหลังพอดี
นะโอเคอุ้ยแต่
โอ้ยแต่เหมือนเห็นนะ
อ่ะลุ้นก่อนว่าจะได้ตัว secret
แล้วมันมีตัวอะไรบ้าง
มันมีสองตัวไง
อ้าว
เปิดได้ไหมเหมือนเปิดบ้านน้องเลยอ่ะหนึ่งอุ้ยอยากเห็นคนเดียวดีพี่ก็อยากเห็นพี่อยากเห็นนะขอดูหน่อย
ไม่บอก
เร็วขอดูหน่อยเร็วเอาเอามาดูหน่อย
มันมีการ์ดอยู่เนี่ย
มีการ์ดด้วยเหรออุ้ยตัวนี้เหรอ
ตัวนี้
อุ้ยน่ารักขอดูหน่อย
อันเนี้ยแป๊บนึงโอ้ยมันใหญ่มากเลยอ่ะ
มาขอดูหน่อยขอดูหน่อยโอ้โหโหใหญ่กว่าตัวอีกอ่ะอืมน้อง
กล่องใหญ่
น่ารัก
ขอบคุณครับ
ชอบไหม
ให้จริงปะเนี่ย
ให้จริงตั้งเอาไปตั้งแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาด้วยว่าเอาไปตั้งในห้อง
แพงแพงแน่เลยอ่ะ
ไม่แพงไม่แพงชอบใช่เปล่าพูดก่อนชอบใช่ไหมเอาเอาออกเลยเหรอ
เอ้ยจะเอาออกมัน
เ
เอ้ามันต้องแก่อะเดี๋ยวค่อยไปแกะ
ก็ไม่ต้องแกะเออค่อยแกะที่ห้องก็ได้เดี๋ยวเปื้อน
เฮ้ยเอาไปนะ
โอเค Happy Valentine นะครับนะครับอืมน่ารัก